ให้หนึ่งกับหาแต่ว่ามันเป็นเน้นหาครับโพด
มักหาติพ่อ
แต่ว่า ซุ่มเขาเจ้าเน้นหนึ่งเขาเจ้าก็ได้อยู่ได้ทุนคืนอยู่ซั่น
จ้า
คันมันมาคือกูเทียนี่ บ่พลาด พลาดไปบ่ได้เอาเอาไป แต่ว่าอย่าทิ่มบนทิ่มล่างสองตัว
กลับนำบ่พ่อ
กลับตัว
ต้องกลับ
เฉพาะสามแปดสองให้กลับเลย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จอนหวัดดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
เอาเริ่มแล้วบ่ครับสวัสดีครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
ขอโทษขออภัยเด้อที่มันหลุดไปนั่นก็ได้ขอโทษขออภัยหลายๆอโหสิกรรมหลายๆอย่าถือโทษโกรธเคืองติดตามไปเรื่อย
ธรรมดาพ่อ
ก็มีเขาไม่รุดพ่อ
ๆครับ มันก็มีเขามีหลุดติดตามไปเรื่อยๆมันจะรู้สึกหรอกครับ
ค่ะ ย่ามเข่ากับเป๊ะพู้นแล้วพ่อ แต่ว่าเลขวิ่งพ่อพ่อให้หนึ่งกับห้า
ให้หนึ่งกับหาแต่ว่ามันเป็นเน้นหาครับโพด
มักหาติพ่อ
แต่ว่า ซุ่มเขาเจ้าเน้นหนึ่งเขาเจ้าก็ได้อยู่ได้ทุนคืนอยู่ซั่น
จ้า แต่สำหรับตัวพ่อพ่อมักนั่นก็คือห้าเนาะ
โอ้ยคือมันคือหาบ่มาใกล้ยักเม็ดเลย
ก็บ่เป็นหยัง พ่อ เอฟ ซี เพิ่นก็ให้ตามต่อคือเก่า
ครับ
สำหรับแนวทางของพ่อ
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ กราบขอ ขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งครับ
บ่เป็นหยังดอกพ่อมีความไม่รู้อีพ่อเล่าคิดนำ เอฟ ซี เนาะค่ะ เอฟ ซี
โอ้ยคือน้ำจนน้ำตาออกน้ำมือขึ้น
ผู้ใดก็อยากให้ข่าวให้ถึกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่ะเพิ่นก็บ่บ่มี เอฟ ซี เพิ่นก็มีแต่ว่า สู้ๆพ่อให้กำลังใจมีข่าวมีรู้บ่เป็นหยังตามต่อไหมว่าซั่นพ่อ สำหรับแนวทางงวดนี้พ่อคำนวณไว้แล้วแม่นบ่จ้า
เรียบร้อยแล้วเขียนบท
เป็นสูตรคำนวณ
ครับ
โตเด่นของพ่อตัวใดจ้า
แปดสอง
เด่นแปดกับสอง
ครับ จับคู่กับแปดสองเลย
โอ้เดี๋ยวเอาคู่เด่นมาจับกัน
ครับเอาคู่เล่นจับด้วยกันเลย
มื้อนี้ตำไทยหรือตำลาวครับ
แล้วก็
ไพ่เล่าตัวเดียวกันเลย
โอ้ตัวเดียวกัน
โอ้
ครับตัวเดียวกัน
โอ้ไปเที่ยวขามโค้งได้สบายเลยพี่น้อง
ม่วนลงหมองเดียวเลยบอกพ่อ
ครับมันต้องใช้หม่องเดียวกันเลย
โอ้ครับเอาพี่น้อง
นี่แหละสบายเลย
คันมัน คันมันมาคือกูเทียนี่ บ่พลาด พลาดไปบ่ได้เอาเอาไป
ระหว่างแปดกับสองเด่นตัวใดเด่นพ่อ
คันสิให้เด่นสองก็ย่านแปดหลุด
อ๋อ
<laughs> โอ้ก็ย่านมันหลุดคันสิให้เด่นแปดก็ย่านมันหลุดไปคือกัน
อย่างคือบางหนึ่งบ่พ่อ
ย่านคือวังหนึ่งหันย่าน
เอาเด่นทั้งสองเลยตี
ครับเอาเด่นทั้งสองไปรวด
อ่ะจับคู่มีตัวใดแน่จ้า
ครับ เลขไทยเสียตัวเดียวเท่านั้นเด้อบ่ให้หลาย
จับคู่ตัวไหนจ้ะพ่อ
แปดสองครับ
แปดสอง
ครับเฉพาะเรียกกัน รัฐบาลแต่ตัวร่องก็สิ ให้เขียนไว้อยู่ดอกแต่หังแห่งสิบ่เอาของมาใส่หมู่
เน้นเน้นแปดสอง
ครับเน้นๆแปดสองเม็ดเดียว
เม็ดเดียว เม็ดเดียว
เฉพาะเรียกเฉพาะรัฐบาลไทยวันที่หนึ่ง
แขนแขนเล็บตัวนี่
ค่ะอันนี้เม็ดเดียวเนาะค่ะ วันนี้ ตัวร่องมีจากคู่จากหางค่ะพ่อ
ตัวเก่ามาตัวเก่า เลขนะ มาตัวเก่าสามเก้าศูนย์สี่
สามเก้า ศูนย์สี่
ห้าหนึ่ง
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 สองสองสองหก
สองสอง สองหก
ครับ
นี่แค่นี้ปะค่ะ
ว่าจะให้ตอนนั้นแหละซุ่มอื่นบอกเขามาใส่บ่คือ
ค่ะ สำหรับแนวทางของพ่อมีชุดสามตัวป่ะจ้ะ
<laughs> นี่
สามตัวมีจากหางจางวัน
สามตัวมีสามหาง
ค่ะมีตัวใดจ้ะพ่อ
สามแปดสอง
สามแปดสอง
หกแปดสอง
หก แปดสอง
เก้าแปดสอง
เก้า แปด สองมีสามหางเท่านี้
ครับ
โอ้
วิ่งไงวิ่งขึ้นสองตัวรวดบาทนี่มันสิหลุด
แปดสองสองแปด
ครับ
กอดข้อกันมาเลย
ครับ แต่ว่าให้เน้นไว้ตัวสอง
เน้นไปที่สองจ้ะพ่อ
ครับตัววิ่ง
ตัวที่พ่อมากเนาะ
ครับ
แต่ว่าอย่าถิ่มแปด
จะทิมแปด มาถ้ามันหลุดไปมันก็จะไปหาแปดคือเก่า
ออกมาปุ๊บพ่อกับคำนวณแล้วแต่มึกว่านนี่เลยเนาะพ่อเนาะ
ถ้าตะเลขออกพอดี
ออกปุ๊บพ่อคำนวณต่อไปเลย
ครับ
แกแม่นั่น แอดมินแต่ละช่องมาเมื่อวานนี่ก็ได้แต่เมื่อวาน
ได้ตรงว่านี่แล้ว
เพราะว่าสามารถคำนวณต่อได้
ครับ
บ่แม่นความฝันเนาะพ่อ
ครับ
สำหรับฝันพ่อมีฝันบ่พ่อ
ยังยังยัง
บ่ท่านฝันต่องวดเด้
ครับยังวันฝัน
ก็เอาสูตรคำนวณนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
ครับเอาสูตรคำนวณไปก่อน
สามตัวระหว่างสามแปดสองหกแปดสองเก้าแปดสองพ่อมักตัวใดเป็นพิเศษ
มักสามแปดสอง
สามแปดสองเนาะพ่อ
เมื่อวานนี่ก็มากหลายอยู่ด้วยสามแปด
แห่งบ่ได้ลงให้ เอฟ ซี เนาะพ่อเนาะ
ผมไม่ได้ลงให้ เอฟ ซี เจ้าของก็ว่าเอาไหม
อืมเสียดายบ่เป็นหยังมันบ่มีไผรู้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อจับแต่สองสองกับหนึ่งหนึ่งบ่เอาสองหนึ่งมาใส่กัน
ว่านเนาะ <laughs> ไปให้เจ้าหัวขวดแล้วสิตาย
ก็ขอบบ่รู้นี่ละที่พ่อ
ครับ ก็บ่รู้ว่ามันสิมาอยู่นำกันนี่แหละ
กันหูก็สิจับให้แล้วติ
คันฮู้จักว่าพี่กับน้องมันสิมาอยู่นำกันก็จับให้แล้
อันนี้กับบ่หลายโตเนาะค่ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของพ่อเม็ดเดียวของพ่อก็คือ
แปดสอง
เม็ดเดียวแปดสองเนาะค่ะ
สามตัวให้เน้นสามแปดสอง
สามแปดสองเอาผู้ใดงบหน่อย งบหน่อยเนาะค่ะ
งบหน่อยทุนหน่อยครับสามแปดสอง
สามแปดสอง
แล้วก็แปดสองเม็ดเดียวเด้อ
ค่ะเอาหน่อยๆเน้นๆ
ครับซุมอื่นก็แค่ร่องไว้ซื้อ
เนาะค่ะ ค่ะตัวรองมีตัวใดแน่พ่อสองตัวจ้า
มีสามเก้าแล้วก็ศูนย์สี่
ค่ะ
ห้าหนึ่ง สองสองสองหก
ค่ะ
ถูกบ่
ค่ะสามตัวได้ป่ะนี่พ่อ
สามตัวก็ สามแปดสองหกแปดสองเก้าแปดสองครับ
ตัวเน้นของพ่อสามตัวก็คือ
ตัวเน้น สามแปดสอง
สามแปดสองนั่นเป็นตัวเน้นเนาะค่ะ
ครับเป็นตัวเน้นให้
พิจารณาเบิงเนาะพ่อเนาะเพราะว่าเป็นแนวทาง
พิจารณาเบิ่ง แต่ว่าอย่าถิ่มบนถิ่มล่างสองตัว
กลับนำบ่พ่อ
กลับตัว
ต้องกลับ
เฉพาะสามแปดสองให้กลับเลย สามแปดบ่เอาก็ได้เอาแปดสเอาแปดสาม
คันว่ามันออกแล้วติพ่อ
คันว่ามันออกแล้วเอาแปดสาม
ก็ค่ามันมาเลยพ่อค่ะ
ครับ
มันก็เป็นไปได้หมดแต่ว่ากับพันผู้บ่มาก็ตัดออกก็ได้
ครับ แต่ว่าสามสองสองสามหนึ่ง ก็มีส่วน
อืม
มีส่วนมาอีก
ค่ะ
มันเข้าไป
เพราะว่าตัวเด่นพ่อกับสองเนาะ
มันก็ สองตัวเด่นสอง
ค่ะเอาให้พ่อยกตัวเลขให้แน่จ้าพ่อ
ครับ
อ่ะอ่ะเตรียมแคปเตรียมจดนะคะ
เด้อพี่น้องเอ
โอ้ตีลังกาพ่อตีลังกา
้ย
อือ
<laughs>
เอา
<laughs> เดี๋ยวเตรียมแคปเตรียมจดนะคะ
ครับ เตรียมเด้อมือนี้สมุดเล่มน้อยครับ
เล่มใหญ่
เบิ่งให้มันชัดๆเด้อพอเป็นเป็น
วันนี้สัญจรเชียงใหม่ดิค่ะเห็นหลายคนบอกแต่ว่า
กระสร้างครับ
กระสร้าง
สัญจรออกหมอ
เพิ่นว่า
เพิ่นสิไปออกอยู่เชียงใหม่
อ๋อ ก็ แล้วแต่นั่นแหละแห่งที่เขาของเฮาดี
โอ
นั่น
้ แห้งเข่าของเฮา
ไปทั้ง ครับเป็นท่องเที่ยวแห่งที่เขาของเฮาดี ครับ
หน้าจอแคปเลยนะคะ ตัวเลขชัดเจนเนาะค่ะเอฟ
เบิ่งเด้อครับเอ้ยเบิ่งหน้า
ซี เป็นแนวทางแนวทางสูตรคำนวณเนาะพ่อเนาะ
แนวทางค่ะบ่ได้ตั๋ว
สูตรคำนวณพ่อขจรนะคะงวดวันที่หนึ่งธันวาคม
โอ้ยอยากให้พี่ให้น้องได้แต่เด้อ มันเป็นน้ำเจ้าของซื้อน้ำไม่ละองหนึ่งอ่ะ
นั่น
บาทนี้สิบ่ซื้อลองเบิ่ง
ครอบอยากได้นี่ล่ะเนาะพ่อเนาะ
ก็อยากได้นี่แล้วโอ้ยมันมันหัวใจคักเลย
เออ
แล้วบ่มาไกลจงเม็ดวันนี้เนาะ
เอาบ่เป็นหยัง
ใกล้อยู่ดิหนึ่งหนึ่งกับสองสอง
ว่าตัวเฮาเน้นนั่นนะ ตัวเฮาเน้นให้วิ่งนั่นนะมันบ่มาไกลเฮา
จ้ะเอาไม่เอาไม่งวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี่ล่ะพ่อ อ่ะขอบคุณพ่อขจรหลายๆเนาะค่ะสำหัรับแนวทาง
คร บ ขอบคุณหลายๆ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณค
คุณคร
เอฟ ซี
ับ
รับ
ลูกหลานทั้งไกลทั้งไกลก็ที่สนับสนุนก็ สาธุให้ติดตามไปเรื่อยๆเด้อเฮามันคันคันบุญพ่อกันต้องได้กันออกไป
ค่ะ
คันเคยทำบุญร่วมกันมาก่อนต้องโศกต้องหมานครับสาธุสาธุต้องได้น้ำกัน
กันสิได้นำกันเนาะพ่อเนาะสาธุสาธุค่ะ
ครับสาธุสาธุ